กับ อี พี ที่สิบสี่ ผัดหมูหวาน ต้มตำลึงครับ เชิญเลยครับแม่ครัว อืมเราจะ
ผมได้คลิปเดียวแล้วกันเนี่ย
เราเจียวก่อน
เจียวกระเทียมก่อน
เจียวกระเทียมก่อนนะครับ
น้ำมันเงาหกหนึ่งคุยประหยัดน้ำมัน นี่คือได้เซเว่นอยู่ตรงนี้
เจียวกระเทียมก่อนก่อน
วิ่งลงไปซื้อเซเว่นยากอะไร โอ้เดี๋ยวกินน้ำเย็นได้มาเนี่ยมัน
อืม เจียวก่อนนะครับเจียวให้หอม
เจ้าก็ซื้อมันแล้วก็ลา
วันนี้อากาศดีมากนะครับ เอฟ ซี ฝนตก ปล่อยๆ อากาศเย็นๆครับชื่นใจครับวันนี้ เราก็ทำการเจียวก่อนนะครับ บ้านๆครับ
แต่ว่าเลยถ้าเสียดายวัดไอ้นั่นจริงๆเลยกินนะ
อืมไม่ค่อยวางนะ หอมเจียวเลยจ้า ไม่เป็นตัวก่อน
เจ้าว่าแกงบอกว่าแกงเฮ้ยเราคั่วคั่วแห้ง
หอมเจียวเลยนะจ้า นี่วิธีหอมเจียว
เจียวกระเทียมให้หอมก่อน
นะครับเออมาเร่งมั่ง ต้องต้องเจียวกระเทียมให้หอมก่อน ถ้าเราไม่เจียวเนี่ย
มันได้อร่อยสิคะ
มันไม่อร่อย มันจะได้หอมใช่ไหมครับหอมละมุน
ใส่หมูไปเลย
หมูลงไปนะครับ ผัดหมูหวานสูตรยายชาตินะครับ ผัดหมูหวาน หมูนี่เราใช้ส่วนของเนื้อแดงนะครับ
เราไม่ใช่ร่ามจานอะไรเนี่ยเดี๋ยว
บางคนก็จะใช้สามชั้นนะครับ เราชอบเนื้อแดง
ลืมเกลือแล้วลืมเกลือ
นะครับเราค่อยๆใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไป ความความหอมจริงๆใส่เกลือลงไป เออนี่แหละน้ำมันเพิ่มมาไปอีกนะครับ น้ำมันเพิ่มไป หอมจริงๆเลย
เดี๋ยวมาให้กินลงไปเจอนี่ขวดแต่เดียว
อืมอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
แล้วก็ใส่น้ำมัน
มีแปดบาทเองเซเว่น
เห็ดหอมลงไปนะครับ
ไม่มีอะไรหมดเลยทำไมได้ยินจริงๆเลย
น้ำมันเห็ดหอม น้ำมันเห็ดหอม บางวันนี่ก็วิ่งวิ่งอยู่ได้
อืมใส่แม่ไปเลย
น้ำมันนะครับไหนขอดูน้ำมันเห็ดหอมหน่อยครับ สักขวดเลยนี่
ฮะ
ไม่อ้อม
ขึ้นมาหน่อยสักหน่อยสิ
ใส่น้ำมันหอยเลยนะครับ
สักนิดหนึ่งบอ
ใส่น้ำมันหอยหน่อย น้ำมันหอย
นิดเดียวออกรสชาติ
ใส่น้ำมันหอยนะครับพอได้ครับเอามันหอยมาหน่อย
เพิ่มรสเพิ่มรส
น้ำมันหอยครับน้ำมันหอย รสชาตินะครับ
โรยพริกไทยนิดนิด
แล้วก็โรยพริกไทยนะจ๊ะ โรยพริกไทยไปเล็กๆ
แก้กาว พริกไทยแก้กาว
แอ้วกวน ดูนะครับ น้ำมันซีอิ๊วไปแล้วชาติเริ่มมาแล้ว ใส่น้ำมันซีอิ๊วครับให้สีสวยสันนะครับ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวาน
เออนี่แหละมันไม่ออกตรงก็ที่ดำๆ
ซีอิ๊วหวาน หอมนะครับ ควันสวยมาก หอมอร่อย น่าไม่กรอบ หอมมาก มาก อ่า
ได้ไหม
อืม เอาจะปิดฝา
นิดเลย
ปิดฝา เอาใส่ โอ้โห my god อ๋อ หอมมากๆครับ หอมหมดเลยจ้า น้ำจิ้มเอง
อืม
โอเค
อืมอืม
โอเค ซีปกติ เป็นมาดีกันเต้นนะ มาทรงนี้ก่อนเลยไอ้ ชิมนะครับ
ครับ
ชิมนะครับ
ไอ้เด้งเห็นไอ้เก็บมากินหมู เก็บกินอะไรยัง เดี๋ยวไม่ได้ตานตี
ใส่น้ำตาล ไม่ใช่ใส่น้ำตาลนะครับเราใส่น้ำตาล น้ำตาลอะไรนะน้ำตาลมะพร้าว ครับ น้ำตาลมะพร้าว เคี่ยวมันหวานนะครับเดี๋ยวมันจะ เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวแล้วมันจะหวานมันจะเยิ้มนะครับมันจะน่าทาน ดูนะครับ แช่จากตู้เย็น ใส่เข้าไปนะครับ อืม หอมมาก สีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ สีสันเริ่มมานะครับ กลิ่นหอมก็โชยไปข้างห้อง
ตัว
ข้างห้องก็บอกโอ
ต้องงานเร้ง
ยทำแต่กับข้าวอร่อยจัง
ต้องที่ไม่พูดละวงมันอยู่ในดูเคยเก่งส้มปลาเก่งส้มหน่อไม้ดองกูเก๋ไปลุ่ม นะ
อืม จ้าดาดา หอมนะครับ ชิมชิม สุดๆใส่น้ำตาลไปอีกทีนะครับ เราทำอยู่แบบเด็กหอเหมือนเรามันเราเหมือนเด็กหอมีพี่ตีพี่ตันอะไรมากเยอะแยะ เอามัน นี่ เอากินง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ก็แบบพอเพียงนะครับ มันอยู่ที่ฝีมือใช่ไหมครับ อืม นะครับเดี๋ยวมาชิมอีกรอบนะครับ ให้แม่ครัวลองชิมอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยไม่ได้นายตรงเองดูตรงเหนียวดู
อืมเราต้องเคี่ยวก่อนนะครับเราต้องรอเคี่ยวอีกสักครู่หนึ่ง เป็นไงครับ ได้ยังได้ยัง
ว่านได้เลย
หวานได้แล้วนะ สักครู่นะครับให้มันเคี่ยวแห้งกว่านี้ มาแล้วครับ นะมาเลยจ้าเดี๋ยวผมจะทำการชิมอีกรอบนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้าย
เดี๋ยว
อืม
น้ำเองนี่ตัวจะอุ่นได้
เดี๋ยวให้มันแห้งกว่านี้นะครับ ต้องรอให้แห้งกว่านี้ ไม่หวาน ไหน ลองชิมดูครับ เป็นไงบ้างครับ เอฟ ซี คุณแม่ อร่อยไหมจ๊ะ ได้ไหม ในเส้นในนั้นเลยเลย ไป
อืมไม่เอง
เริ่มระอุแล้วครับ
ไม่นี่คนได้ถึงเราได้เพื่อเองใช่ไหม
เดี๋ยวปิดฝาก่อนนะครับสุดท้าย รอมันเคี่ยวนะ นะครับ มันเคี่ยวนะครับ เดี๋ยวรอมันแห้งกว่านี้นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ อืมเยิ้มเยิ้ม
ลองชิม
เป็นการชิมเองนะครับ เดี๋ยวนะครับ รสชาติ นะครับ
ชิมเนื้อกันเลยดูกี
ชิมเนื้อด้วยดีกว่า นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
<laughs>
อืมอร่อยมาก
ว่าไง ตัวจะไปดูหลาเองดูเองเองเหนียวดูเองเหนียวเหนียวดู
อืมกินกับแกงส้มก็อร่อย อร่อยครับ
อ๋อ เองเหนียวดูนี่นี่
เดี๋ยวรอถึงใส่จานนะครับ รอใส่จาน อันเสร็จสิ้นนะครับ ฝาก เอฟ ซี ครับเลย ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สูตรยายชาติด้วยนะครับ เดี๋ยวแม่ครัวก่อน เอง
เร็ว
ขอบคุณนะครับติดตามกันเยอะๆนะครั
นั่น นั่นรูมามันรู้มั้งรูมา
บ สวยละดี